รถไฟแม่กลองครับ ไม่น่าเชื่อทำตลาดคร่อมทางรถไฟกันไปเลยมันเป็นรางรถไฟจริงๆเฮ้ยสตางค์อะไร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  อะ ทำไมเริ่มเก็บของกันยกกันใหญ่เนี่ยฮะ แป๊บเดียวโล่งเลยอ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ้าวเกลี้ยง เป็นช่องเลย คุณพระช่วย รถไฟมาจริงๆด้วย <laughs> จากตลาดเมื่อกี้นี่กลายเป็นทางรถไฟไปแล้วโอ้รถไฟมาแล้วครับรถไฟมาแล้ว <laughs> รถไฟมาแล้ว นั่นนั่นนั่นโอ้โห รถไฟแล่นเฉียวปลาไปเฉียวมะนาว เฉียวจมูกตากล้องไปเลยใกล้มากๆพอรถไฟไป รางรถไฟก็กลายเป็นตลาดอีกครั้งครับ นั่นถึงก็มีไฮดรอลิกเลือดแผงออกมาเลยโอ้โห เป็นตลาดเหมือนเดิมไม่น่าเชื่อ